สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมรายการกสรนิวส์ในยุคที่มีการแข่งขันทางเศรษฐกิจสูงขึ้นทุกวัน สิ่งที่สำคัญไม่น้อยไปกว่าการเพิ่มกำไร ก็คือการดูแลแรงงานให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี และทำงานในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยค่ะ โดยในวันนี้กระทรวงแรงงานได้จัดพิธีมอบรางวัล Thailand Labour Management Excellence Award 2025 เพื่อยกย่องสถานประกอบกิจการที่มีระบบบริหารจัดการด้านแรงงานยอดเยี่ยมประจำปี 2568 สามารถเป็นต้นแบบให้กับสถานประกอบกิจการอื่นได้ เราไปติดตามบรรยากาศภายในงานกันเลยค่ะ
วันที่ 1 กันยายน 2568 เวลา 10 นาฬิกา ณ ห้องมัฆวานรังสรรค์ ชั้น 3 สโมสรทหารบกวิภาวดี กรุงเทพ กระทรวงแรงงานโดยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน จัดพิธีมอบรางวัลสถานประกอบกิจการ ที่มีระบบบริหารจัดการด้านแรงงานยอดเยี่ยม ประจำปี 2568 Thailand Labour Management Excellence Award 2025 โดยมีนายพงศ์กวินจึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานในพิธี และมีเรือเอกสาโรจน์คมคาย อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกล่าวรายงาน งานดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณและยกย่องเชิดชูเกียรติ สถานประกอบกิจการที่มีระบบบริหารจัดการด้านแรงงานที่ดี และมีความรับผิดชอบต่อสังคม สามารถเป็นต้นแบบให้กับสถานประกอบกิจการอื่น ๆ นำไปใช้เป็นแบบอย่างในการพัฒนาองค์กรให้ดียิ่งขึ้นต่อไป ซึ่งกระทรวงแรงงานโดยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ได้ขอพระราชทานถ้วยรางวัลจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ให้แก่สถานประกอบกิจการที่มีความมุ่งมั่น ให้มีระบบบริหารจัดการด้านแรงงานยอดเยี่ยม และมีการบริหารแรงงานอย่างเป็นมาตรฐานครบทั้ง 3 ด้าน ได้แก่ ด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน ด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงาน และด้านมาตรฐานแรงงานไทย สำหรับในปี 2568 นี้ มีสถานประกอบกิจการที่ได้รับรางวัลพระราชทานได้แก่ สถานประกอบกิจการขนาดใหญ่ คือ บริษัท พานาโซนิค เมนูแฟคเจอริ่ง ประเทศไทย จำกัด สาขาขอนแก่น สถานประกอบกิจการขนาดกลาง คือบริษัท เอเชียโมดิฟายสตาร์ จำกัด สถานประกอบกิจการขนาดเล็ก คือบริษัท CPF ประเทศไทยจำกัดมหาชน โรงงานผลิตอาหารสัตว์ทานเกษม นอกจากนี้ภายในงานยังมีการมอบรางวัลให้แก่สถานประกอบกิจการ ที่มีระบบบริหารจัดการด้านแรงงานดีเด่นในแต่ละด้าน อาทิ รางวัลเกียรติยศสูงสุดสถานประกอบกิจการที่ธำรงรักษาระบบมาตรฐานแรงงานไทยต่อเนื่อง ปีที่ 15 รางวัลเกียรติยศสูงสุดยิ่ง สถานประกอบกิจการดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงาน ระดับประเทศปีที่ 20 และรางวัลเกียรติยศสถานประกอบกิจการต้นแบบดีเด่นด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานระดับประเทศ Thailand Safety Award ปีที่ 25 และปีที่ 20 โดยมีผู้บริหารกระทรวง แขกผู้มีเกียรติ ผู้แทนนายจ้างลูกจ้าง และสื่อมวลชนเข้าร่วมภายในงาน
ท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ผ่านทาง Facebook YouTube TikTok และ X กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารที่น่าสนใจนะคะกสรนิวส์จะนำท่านไปที่งานไหนในครั้งหน้าโปรดติดตามค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กสร.คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน